รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Visions of ASEAN เรากลับมาพบกันทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ พร้อมสาระดีๆ ที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักเข้าถึงและเข้าใจประชาคมอาเซียนค่ะ และสำหรับเรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมในอาเซียน ซึ่งมีทั้งความต่างและความคล้าย ในงานอาเซียน Edutainment 2016 ซึ่งจัดขึ้นโดยกระทรวงวัฒนธรรม ที่ศูนย์วัฒนธรรมอาเซียน หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน ไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
ศูนย์วัฒนธรรมอาเซียน อยู่บนชั้น 3 ของหอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน เป็นแหล่งรวบรวมตัวอย่างทางศิลปวัฒนธรรมของประเทศในอาเซียนไว้หลากหลาย และยังเป็นศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนแห่งแรกในภูมิภาคอีกด้วยค่ะ
ตอนนี้ไอซ์อยู่กับคุณอุรุษยาอินทรสุขศรีผู้อำนวยการกลุ่มความร่วมมือพหุภาคีสำนักความสัมพันธ์ต่างประเทศกระทรวงวัฒนธรรม เพื่อที่จะมาพูดคุยกันถึงในเรื่องของศูนย์วัฒนธรรมอาเซียน และวันอาเซียนเรียนรู้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าคุณออมนะคะ
ได้ค่ะ ยินดี
ให้คุณออมเล่าถึงความเป็นมาของศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนเราก่อตั้งเมื่อปีที่แล้วค่ะคุณอาร์ตก็ครบรอบเกือบ1ปีพอดีขาดไป1 วันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นการดำเนินงานภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ออมอยู่ที่สำนักความสัมพันธ์ต่างประเทศเราก็มีภารกิจเกี่ยวกับเรื่องการแลกเปลี่ยนร่วมมือกับอาเซียนแล้วก็องค์กรระหว่างประเทศอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่เมื่อรัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญ ในเรื่องของการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเราก็เลยเริ่มที่จะมาทำ ศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนเนี่ยเป็นแหล่งของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ค่ะ
แล้วก็เชื่อมโยงเครือข่ายไปสู่ภาคประชาชนหรือภาคเอกชนอื่นๆที่เขามีความรู้ความสนใจรวมไปถึงที่สำคัญก็คือสถาบันการศึกษาและเยาวชน
ค่ะ
เป็นแหล่งที่จะมีข้อมูลเป็นแหล่งที่จะเป็นเครือข่ายเชื่อมโยงเขาให้เรียนรู้และรู้จักเพื่อนบ้านของเราในเชิงวัฒนธรรม
ค่ะ
และเมื่อวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมา ศูนย์วัฒนธรรมอาเซียน ได้จัดงานวันอาเซียนเรียนรู้ขึ้น เพื่อให้ผู้ชมได้เก็บเกี่ยวความรู้ผ่านกิจกรรมที่จัดขึ้นเนื่องในวันครบรอบ 1 ปีค่ะ
คนก็รู้จักอาเซียนแล้วแต่ในเชิงของสังคมและวัฒนธรรมซึ่งเป็นเรื่องพื้นฐานที่คนเนี่ย ติดต่อสัมพันธ์กันรู้จักคุ้นเคยถ้าเราเข้าใจวัฒนธรรมหรือความเป็นอยู่ของเขาเนี่ยมันก็ช่วยให้ติดต่อสัมพันธ์กันได้ง่ายขึ้นนะ
ค่ะ
แล้วก็กิจกรรมวันนี้เนี่ย เราตั้งใจจะ รวบรวมเอากิจกรรมที่เราเคยจัดผ่านมาเป็นกิจกรรมหมุนเวียนนะคะ
ค่ะ
มาไฮไลท์ให้คนที่อาจจะไม่ได้มาหรือมาแล้วแต่มารวมมิตรให้เขาเห็นภาพว่าที่ผ่านมาเราทำอะไรกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ครบรอบ1ปี
ค่ะ
เราก็อาจจะได้รับ feedback อะไรที่คนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเรา
ค่ะ
อยากจะเห็นหรืออยากจะรู้
ค่ะ
ข้อมูลหรือแง่มุมอื่นๆที่เราอาจจะยังไม่ได้ทำ
ค่ะ
ค่ะมันก็เหมือนกับเป็นเวทีที่ ลูกค้าสัมพันธ์ไปด้วยในตัวเนาะได้รู้จักกับคุ้นเคยกันด้วยค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ เท่าที่มาเดินชมเบื้องต้นเนี่ยค่ะสังเกตเห็นเลยว่าโอ้โหมีแบบลูกเล่นอะไรในการนำเสนอเยอะแยะไปหมดเลยเรียกได้ว่าบอกว่าถ้าเข้ามาเนี่ยต้องแบบเพลิดเพลินแน่นอน
ค่ะ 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 ค่ะ
แนวคิดในการนำเสนอเนี่ยค่ะมีความเป็นมายังไงคะ
ตอนที่เราเริ่มวางคอนเซปต์นะคะ หลักการที่มีผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็ผู้แทนจากสถานทูตอาเซียนเนี่ยนะคะมาพูดคุยหารือร่วมกันเนี่ย ทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันว่าการเรียนรู้เกิดขึ้นดีที่สุดเมื่อคนสนุก
อืม
เพราะฉะนั้นสาระข้อมูลที่อยู่ในนี้ต้องนำเสนออย่างสนุกสนานโดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายเราคือเด็กๆเยาวชน
ค่ะ ค่ะ
ทำยังไงให้เขาเรียนรู้อย่างเพลินเพลิดเพลิน
ค่ะ
แล้วแต่ก็จะละเลยความถูกต้องของข้อมูลไม่ได้ไงคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีการ
ค่ะ
check up ข้อมูลให้ถูกต้องเราเช็คกับสถานทูตเราเช็คกับกระทรวงวัฒนธรรมในต่างประเทศ
ค่ะ
ก็ พยายามที่จะให้นิทรรศการถาวรของเราที่มี6โซนเนี่ย
ค่ะ
น่าสนใจคนมาเราได้ความรู้แต่แน่นอนถ้าเข้ามาแล้วทำยังไงให้เขามาอีก
ค่ะ
ก็ต้องมีกิจกรรมหมุนเวียนเข้ามาเพิ่มเติม
ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็น คอนเซปต์ของเราว่าทุกๆ2เดือนเราก็จะเปลี่ยนนิทรรศการหมุนเวียนที่เห็นเนี่ยนะคะแต่จริงๆจะเป็นหัวเรื่องเดียวแต่วันนี้พิเศษโชว์ครบ4หัวเรื่องที่ทำมาทั้งปี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีกิจกรรมพิเศษ ต่างคล้ายใช่เลยอันนี้เป็น คอนเซปต์หลัก ที่เราใช้ในการที่จะให้คน ย้อนลึกระลึกได้ว่า มรดกวัฒนธรรมร่วมในอาเซียนน่ะมันมีอยู่
อืมค่ะ
แต่ต่างจะคล้ายหรือบางทีเราเห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนี่ไง
เหมือนเลย <laughs> ใช่
เหมือนกันใช่ไหมคะคือหลายๆอย่างที่ดูในนี้อย่างเช่นนิทรรศการหมุนเวียนเรื่องข้าวอย่างเงี้ยทุกคนกินข้าว
ค่ะ ใช่
และนั่นก็คือเหตุผลทำไมสัญลักษณ์ของอาเซียนจึงเป็นรวงข้าว
รวงข้าวแล้วในส่วนของศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนเนี่ยค่ะเปิดมาครบ1 ปีแล้วเนี่ยมีกระแสตอบรับยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าในช่วงของวัน ธรรมดานะคะก็จะเป็นการศึกษาดูงานค่ะจากกลุ่มหลายๆกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหน่วยงานราชการที่มาศึกษาดูงานแล้วก็ที่เยอะก็จะเป็นสถาบันการศึกษาส่วนใหญ่ก็เป็นเสียงตอบรับที่ดีนะคะว่าแปลกใหม่
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังต้องปรับปรุงอะไรไปอีกเยอะค่ะใช่ค่ะเนื้อหาหรืออะไรก็ต้องให้มันทันสมัยอัปเดตเราปิดเฉพาะวันจันทร์วันเดียวเลยแล้วก็
ไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ
เปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 5 โมงเย็นค่ะก็มาเข้า ร่วมชมนิทรรศการแล้วก็ถ้าวันที่มีกิจกรรมทุกอย่างก็ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะเพราะว่าเรายินดีอย่างยิ่งที่ท่านเสียสละเวลามาร่วมกิจกรรมกับเราหรืออย่างวันนี้ค่ะนอกจากกิจกรรมต่างๆที่เราจัดแล้วเดี๋ยวจะมี บรรยายนะคะจากวิทยากรสองท่านอาจารย์อัครพลค่ำคูณกับ อาจารย์ดร.สุรพลวิรุณรักษ์เนี่ยก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อปเดี๋ยวคงได้ถ่ายทำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
paint หน้ากากหรืออะไรที่จะให้เขารู้อะคือคนเราเรียนรู้ผ่านการลงมือทำมันก็สนุกแล้ววันนี้ก็เลยเพิ่มอีกอย่างหนึ่งเอามาให้คุณอาร์ตลองทำด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะ
เป็น ASEAN Cultural Center Passport
ค่ะ ค่ะ
เอาไว้ลองทำดูคำตอบอยู่ในนี้แหละค่ะไม่ได้ยากแล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยไปยื่นที่เคาน์เตอร์เดี๋ยวมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆกลับไปด้วยเดี๋ยวลองทำดู
ค่ะ อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราก็ได้รู้จักกับศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนกันแล้ว พักสักครู่แล้วมาติดตามความต่างคล้ายใช่เลยในอาเซียนในช่วงหน้าค่ะ ติดตามความเป็นไปในอาเซียน 2016 กับ Visions of ASEAN และดร.ปิติศรีแสงนาม
ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนผ่านที่สำคัญอีกจุดหนึ่งที่ทำให้อาเซียนของเราเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นครับ
ทุกวันอาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีทางช่อง 3sd ช่อง 28 Visions of ASEAN มองลึกทุกวิถีไทย มองไกลทุกวิถีอาเซียน ประเทศสมาชิกอาเซียนทั้ง 10 ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้มีความต่างที่เห็นได้ชัด เช่นในเรื่องของภาษา ศาสนา หรือการดำเนินชีวิต ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะสภาพทางภูมิศาสตร์ที่แตกต่างกัน หรืออิทธิพลจากการรับวัฒนธรรมมาจากต่างแดน แต่หากมองลึกลงไป เราจะเห็นว่าอาเซียนมีความใกล้ชิดและมีศิลปวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันหลายอย่าง ซึ่งเราจะไปพูดคุยกับศาสตราจารย์กิตติคุณดร.สุรพลวิรุณรักษ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการแสดง ถึงความต่าง คล้าย ใช่เลยในอาเซียนค่ะ
ค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะเรียนถามอาจารย์ค่ะว่าในยุคที่เราเข้าสู่ประชาคมอาเซียนมาแล้วเนี่ยค่ะเรามีความจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เรื่องของวัฒนธรรมกับเพื่อนบ้านในอาเซียนเนี่ยขนาดไหนคะอาจารย์
จริงๆแล้ว คำว่าวัฒนธรรมเป็นเรื่องของวิถีชีวิต
ค่ะ
คือถ้าเราเข้าใจวิถีชีวิตของ คนในย่านนี้ทั้งหมด600กว่าล้านคนเนี่ย มันก็จะทำให้เรา อยู่ด้วยกันง่ายขึ้น
ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือว่า เรามีความคล้ายคลึงและมีความแตกต่าง เยอะมาก
ค่ะ
นี่ถ้าเราได้เรียนรู้ว่าอ๋อไอ้นี่ก็ใช่ไอ้นี่ก็คล้ายไอ้นี่แตกต่างแต่ว่า อ่ะอยู่ด้วยกันได้
ค่ะ
มันก็จะเป็นความสุขแบบหนึ่ง
ค่ะ
คือผมมีความเห็นว่าตัวเศรษฐกิจและตัวการเมืองการปกครองเนี่ย ในความเห็นของคนวัฒนธรรมอย่างผมเนี่ยมาทีหลัง
ค่ะ
คือถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยต่อให้เป็นระบอบการปกครองแบบไหนหรือการเมืองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์เกี่ยวกับวิถีชีวิต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาศิลปวัฒนธรรมเป็นตัวนำทัพ ทุกอย่างมันก็จะดูราบรื่นขึ้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่ มีลักษณะพิเศษของงานที่ศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนก็คือได้มาดูใกล้ๆได้คุยได้สัมผัสได้ตอบข้อซักถามคือไม่ใช่ไปดูเฉยๆแต่ได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน
ค่ะ ค่ะ
อย่างอินโดนีเซียที่มาเล่นนี่ก็ ในความเห็นผมเนี่ยเป็นระดับปรมาจารย์ แล้วก็อย่างตลก ที่เล่นแม้ว่าจะเป็น เรียกว่าครูบาอาจารย์และนักศึกษาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองเนี่ยแต่เขาก็ออกงานจนกระทั่งเขาคล่องจนกระทั่งเขาเล่นได้ราบรื่นแล้วก็ สนุกสนานคนหัวเราะกันได้ตลอดเวลาแล้วก็ทันสมัยและไม่หยาบโลน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องมือโปรอันนี้ผมคิดว่าสำคัญ
ค่ะ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย หากเราไปในประเทศเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะสามารถมองเห็นได้ชัดๆเลยว่าอ๋ออันนี้มันเหมือนกับหรือว่ามันคล้ายกับของเราอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็มีหลายสาขานะครับอย่างเช่นสถาปัตยกรรม
ค่ะ
บ้านวัดวังอะไรเหล่านี้เป็นต้นก็คล้ายกันเรื่องเครื่องแต่งกายนุ่งผืนห่มผืนหนึ่งก็คล้ายกันอาจจะนุ่งแตกต่างกันหน่อยแต่เห็นชัดๆว่า
ค่ะ ค่ะ
มีความเชื่อมโยงซึ่งกันและกันมีจีบหน้านางมีนุ่งโจงกระเบนมีห่มสบายหรือคล้องไหล่ไม่แตกต่างกันมาก
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือดนตรีกับนาฏศิลป์ นะฮะก็รำร้องกันแบบอย่างเงี้ยแล้วก็เล่นเรื่องรามเกียรติ์เล่นเรื่องอีเหนาอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ค่ะ
และที่น่าสนใจที่สุดโดยเฉพาะคนไทยชอบกิน ขนมชอบกินข้าวกับต่างๆเนี่ย เกือบจะไม่แตกต่างกันเลยเพราะเราก็กินข้าวด้วยกันแล้วก็กินแกงกินกับ
ค่ะ
แกงเผ็ดแกงจืดอย่างเราไปอินโดนีเซียเนี่ยเรามันก็มีไข่พะโล้เหมือนกัน
ค่ะ
มีแกงเขียวหวานเหมือนกัน
ค่ะ
มี ข้าวต้มผัด
อืม
นะฮะข้าวต้มมัดข้าวต้มผัดเนี่ยเขาเรียกกระตุมปัด
อื
อย่างเงี้ยครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยมันก็มีขนม
ม
ที่ได้มาจากฝรั่งมังค่าหรือได้จากแขกได้จากจีนอะไรมาเนี่ยคล้ายกันบาบิน
ค่ะ
ลอดช่องสาคูฟิลิปปินส์เรียกซาโก้
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับใช้หมดนะฮะ
คล้ายๆกันค่ะ
แล้วก็พวกน้ำแข็งใสใส่สีสันพวกเนี้ย
ค่ะ
เกือบจะไม่เวลาไปแล้วเนี่ยไม่มีความรู้สึกเดินออกไปจากประเทศไทยเหมือนอยู่บ้าน
อ๋อ
เพียงแต่ว่า
มีได้มีให้ทานเหมือนอยู่
มี ครับอ่อนอ่อนอ่อนหวานอ่อนอ่อนเค็มอะไรกันแล้วแต่ครับ
บ้านเรา ค่ะอ๋อก็คือรสชาติอาจจะแตกต่างกันไปตามแบบท้องถิ่นที่เขานิยมทาน
ครับ ใช่ครับ อาเซียนเนี่ย มีของดีเยอะมาก
ค่ะ
นะครับแล้วไม่ต้องไปไกลไปเที่ยวไกลๆไปเที่ยวใกล้ๆเนี่ยครับนั่งเรือบินสัก
ค่ะ
ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงครึ่งถึงละ
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็จะได้สัมผัสว่าเพื่อนบ้านของเราเนี่ยอ๋อเป็นญาติเป็นโยมกันที่ตรงแค่นี้เอง
ค่ะ
นะฮะ ภาษา จริงๆก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับ อย่างเราไปอินโดนีเซียเนี่ย di sini di sana di situ นี่นี่นั่นอะไรแบบอย่างเงี้ยครับอะไรประมาณ
อื ม
saya คือฉายาอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
saya nama ฉัน nama คือนามอะไรอย่างเงี้ยครับหรือใช้
ค่ะ
รากเหง้าภาษาสันสกฤตใกล้เคียงกัน
ค่ะค่ะ
นะนั่น คือเวลาไปแล้วผมทำงานอาเซียนเนี่ยเวลาไปแล้ว ทุกอย่างนี้มันใกล้กันมากเย็บปักถักร้อยดอกไม้ดอกไร่อะไร แม้ว่าเขาบางทีเขาจะนับถือมุสลิมนับถือคริสต์นับถือพุทธอะไรก็แล้วแต่เนี่ย พอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้สิ่งที่อยู่กับมืออยู่กับวิถีชีวิตเนี่ยเกือบจะไม่แตกต่างกันเลยครับ
หากคุณผู้ชมมีโอกาสได้ไปเที่ยวประเทศในอาเซียน คงต้องลองสังเกตแล้วล่ะค่ะว่า มีอะไรที่ต่างคล้ายหรือเหมือนกับเราบ้าง เพื่อเป็นการเพิ่มสีสันให้กับการท่องเที่ยว และเป็นการเรียนรู้ที่จะใกล้ชิดกับเพื่อนบ้านของเรามากยิ่งขึ้น แต่หากยังไม่ได้ไปเที่ยว เราจะพาไปเรียนรู้อาเซียนจากโซนต่างๆในศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนกันก่อน ติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ ติดตามความเป็นไปในอาเซียน 2016 กับ Visions of ASEAN และดร.ปิติศรีแสงนาม
ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนผ่านที่สำคัญอีกจุดหนึ่งที่ทำให้อาเซียนของเราเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นครับ
ทุกวันอาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีทางช่อง 3sd ช่อง 28 Visions of ASEAN มองลึกทุกวิถีไทย มองไกลทุกวิถีอาเซียน
และในช่วงนี้เราจะไปชมส่วนต่างๆของศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนกันค่ะ แต่ว่าเรามีน้องผู้ชายสุดหล่อคนนี้นะคะ ที่จะเป็นผู้นำชมค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมก็ชื่อเมฆนะครับผมกฤษสมตระกูลนะครับก็เป็นเจ้าหน้าที่นะครับนำชมที่ศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนแห่งนี้นะครับ
ค่ะ เราจะไปเริ่มกันตรงไหนดีคะ
ครับเริ่มแรกนะครับศูนย์ของเราเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด 6 ส่วนด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปส่วนที่
ค่ะ
1 กันเลยนะครับซึ่งเป็นวิดีทัศน์สั้นๆนะครับประมาณ 5 นาทีนะครับเกี่ยวกับอาเซียนให้พวกเรารู้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับอาเซียนกันครับเชิญทางนี้เลยครับ
ค่ะ
ต้องเตรียมพร้อมเข้าสู่การเป็นพลเมืองอาเซียนค่ะ
แล้วหลานรู้ไหมว่าอาเซียนคืออะไร ประกอบไปด้วยประเทศอะไรบ้าง
ภูมิภาคอาเซียนของเราเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ย ได้รับอิทธิพลนะครับมาจาก 4 พื้นที่ด้วยกันนะครับซึ่งอิทธิพลหลักจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมาจากอินเดียนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นตะวันออกและตะวันตกนะครับแล้วก็จากจีนด้วยกันนะครับซึ่งสมัยก่อนในภูมิภาคอาเซียนเราเนี่ยนะครับมีชื่อเรียกว่าสุวรรณภูมิหรือแผ่นดินทองคำนั่นเองเพราะว่าพื้นที่ของเราเนี่ยเหมือนเป็นจุดกึ่งกลางระหว่าง2ฟากโลกมาเจอกันมาค้าขายกันตรงนี้นะครับส่วนที่2เนี่ยก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลอยู่ 2 ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกเนี่ยครับจะเป็นไทม์ไลน์อาเซียนก็คือเป็นที่มาว่าจริงๆแล้วในอาเซียนเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับแล้วก็ข้อมูลส่วนที่2เนี่ยครับจะเป็นข้อมูลเชิงลึกในแต่ละประเทศด้วยกันนะครับว่าเป็นยังไงพี่อยากรู้ข้อมูลประเทศไหนดีครับกดที่ธงชาติตรงนั้นได้เลยลองกดดูเลยครับ
ค่ะ เอาประเทศที่อาจจะไม่ค่อยได้มีใครพูดถึงสักเท่าไหร่เอาเป็น
บรูไนไหมเอ่ย
บรูไนละกัน
บรูไนนะฮะ
เพราะว่าเพื่อนบ้านใกล้ๆเรานี้ส่วนใหญ่เราก็จะค่อนข้างจะรู้จัก
เรารู้จักอยู่แล้ว ใช่นะครับบรูไนเนี่ยครับเป็นประเทศเล็กๆนะครับ แต่ไม่ได้เล็กที่สุดนะครับแต่เป็นประเทศที่ประชากรน้อยที่สุดในอาเซียนนะครับ ในจุดที่3ของเราเนี่ยครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดมรดกทางวัฒนธรรมนะครับผมก็คือเอาง่ายๆครับจริงๆแล้วเนี่ยวัฒนธรรมหลายๆวัฒนธรรมที่เราเล่นกันมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่บ้านเรานะครับที่เล่นนะครับยกตัวอย่างเช่นลอยกระทงอย่างนี้นะครับเราหลายๆคนจะนึกว่าเฮ้ยลอยกันในประเทศไทยหรือเปล่านะครับจริงๆเราลอยกันหลายประเทศครับในอาเซียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเมียนมาไทยลาวหรือกัมพูชานะครับผมในจุดถัดไปเนี่ยนะครับก็คือเป็นภาษาอาเซียนนั่นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับจะเป็นคำทักทายเบื้องต้นนะครับของ10ภาษาในอาเซียน
ค่ะ
นะครับเรามาดูภาษาแรกที่เราน่าจะฟังกันออกและใกล้เคียงกับเราที่สุดก่อนดีกว่านะครับ
เพื่อนบ้านเรา
เพื่อนบ้านเราเลยนะครับผม ลาวนั่นเองนะครับผม
สบายดี
ถูกต้องครับผม
<laughs>
ສະບາຍດີ ເຈົ້າ ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ເຮັດຫຍັງກິນເນາະ? ມື້ນີ້ເຮັດອ່ອມໄກ່ກິນ ມາກິນນຳກັນ ບໍ່
อ๋อออมไก่หิวเลย
ໂອ້ ໄດ້ຢູ່ ກຳລັງ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับสามประเทศเนี่ยนะครับก็จะมีเขาเรียกว่ารากศัพท์มาจากบาลีสันสกฤตเหมือนกันไทยกัมพูชา
ค่ะ
ลาวนะครับ จริงๆเนี่ยก็คือเราก็จะฟังออกในหลายๆคำเรามาดูประตูกันบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะคล้ายๆเหมือนประตูโดราเอมอนนะฮะก็คือไปได้ทุกที่นะครับในอาเซียนนะครับ
เออ ค่ะ ค่ะ
เรามาเปิดกันเลยนะครับ
โอ้
นี่ครับเราไปที่กัมพูชานะครับอนุสาวรีย์อิสรภาพนะครับกรุงพนมเปญนั่นเองนะครับผมก็คือจะเป็นให้ดูครับวิถีชีวิตของผู้คนนะครับ ที่กัมพูชานะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับในส่วนนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นเครื่องแต่งกายนะครับชุดประจำชาติในอาเซียนนะครับก็เหมือนที่ผมแต่งอยู่นี่เองนะครับอันนี้ก็เป็นชุดประจำชาติของประเทศเวียดนามนั่นเองนะครับหรือว่าชุดอ่าวใหญ่นั่นเองนะครับผมเป็นของผู้ชาย
ค่ะ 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 จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งไฮไลท์ที่มีคนมาเล่นกันเยอะแยะเลย
ครับ ถูกต้องครับผมเด็กๆชอบมากเลยนะครับ
ค่ะ
มาโซนนี้ก็จะหิวข้าวกันทุกคนนะครับ
จริงด้วยตอนนี้ก็หิวแล้วค่ะ
นะครับอันนี้เนี่ยนะครับเป็นอาหารอาเซียนนะครับอาหารประจำชาตินั่นเองนะครับผมวิธีการเล่นนะครับหน้าจอเราจะมีกล้องอยู่ด้านบนนะครับให้เราโชว์
ค่ะ ค่ะ
QR code กับกล้องครับผม แบบนี้
ก็จะโชว์ขึ้นมาที่จอโอ้แล้วก็จะขึ้นเป็นรูปหม้อแล้วก็มี
ใช่ วัตถุดิบที่ใช้ในการทำ
อันนี้ก็คือเมนูอาหารลักซา
นี่ชื่อลักซาครับผมเขาปรุงให้เราแล้วนะครับพอปรุงเสร็จปุ๊บก็จะออกมาเป็นจานนี้แบบนี้นะครับ
โอ้โห นี่ออกมาเป็นลักซาเลย
เป็น3มิติเลยนะครับให้เราเห็นได้เลยนะครับสามารถถ่าย รูปกับจานอาหารได้
ค่ะ
เห็นไหมครับ โซนที่5นะครับจุดที่5เนี่ยเขาเรียกว่าจุดเรียนรู้ในสวนครับผม
ค่ะ
ก็จะเป็นบรรยากาศร่มรื่นนะครับให้เราได้นั่งหลายๆคนเนี่ยถ้าเด็กๆมาที่นี่นะครับก็จะชอบมาเขาเรียกว่าอาจารย์จะชอบให้มาเก็บข้อมูลใช่ไหมครับก็จะชอบมาเรียนรู้มาจดตรงนี้ในจุดนี้นะครับของโซน e-library ของเรานะครับก็จะมีคอมพิวเตอร์เป็นระบบสัมผัสนะครับผมซึ่งจะเปิดที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะครับก็คือ
ค่ะ
www นะครับ elibrary-acc นะครับ .com นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเว็บของศูนย์เราเนี่ยนะครับก็จะรวมหนังสือเกี่ยวกับอาเซียน
ค่ะ
คลิปวิดีโอเกี่ยวกับอาเซียน
ค่ะ
อยู่ในนี้หมดเลยนะครับน้องๆทุกคนหรือ
ค่ะ
คนที่สนใจสามารถเข้าไปอ่านได้เลยนะเป็น e-book ในจุดนี้ก็จะเป็นจุดสุดท้ายนะครับเป็นโซนที่6ของเรานั่นเองนะครับจะเป็นนิทรรศการหมุนเวียนหรือว่านิทรรศการต่างคล้ายใช่เลยก็ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับต่างคล้ายใช่เลยของเราก็จะเสนอเป็นเรื่องหน้ากากในอาเซียนนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับใน10ประเทศในอาเซียนเนี่ยมีการละเล่นมีการแสดงที่เกี่ยวกับหน้ากาก เหมือนกันแต่สิ่งที่ต่างคือรูปแบบของหน้ากากเราก็มีการเอาหน้ากากในแต่ละประเทศนะครับมาตั้งโชว์ให้ดูแล้วก็
ค่ะ
เป็นข้อมูลนะครับ information ให้เราได้เรียนรู้กันด้วยนะครับ
ค่ะ
สำหรับนิทรรศการต่าง คล้าย ใช่เลย จะจัดแสดงถึงสิ้นเดือนกันยายนค่ะ และอยากให้คุณผู้ชมได้ลองมาสัมผัสประสบการณ์การเรียนรู้ที่ศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนแห่งนี้ รับรองว่าสนุกสนานและอยู่ได้ทั้งวันเลยล่ะค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจทั้งหมดในวันนี้ที่ศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนและเรื่องราวของวันอาเซียน Edutainment Day 2016 ซึ่งจัดขึ้นโดยกระทรวงวัฒนธรรม เรื่องของวัฒนธรรมนั้นเป็นเรื่องที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้ เพราะวัฒนธรรมทำให้ผู้คนใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น และเป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้ววันนี้หมดเวลาของรายการ Visions of ASEAN แล้วล่ะค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีทางช่อง 3 SD หมายเลข 28 วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ